สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวคันนี้เลย เป็นรุ่น TOYOTA REVO นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เครื่อง สองจุดแปด ENTRY นะคะ คันนี้ติดตู้ทึบมาพร้อมใช้เลย ล้อแม็กนะคะ ส่วนล้อด้านหลังนะคะ จะเป็นล้อบรรทุกมาแล้ว เป็นรถหัวเดียวนะ ภายในนะคะ คันนี้จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังเกียร์ธรรมดา ภายในยังสวยนะคะ ภายในไม่ช้ำเลย คันนี้ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ หมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะคะ ร้านเราไมล์แท้ไมล์จริงแน่นอน ไม่มีกอไมล์นะคะ เป็นตู้สแตนเลสนะคะ ติดมาแล้วสภาพดีพร้อมใช้แน่นอน ล้อบรรทุกนะคะ ด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวเราดูช่วงล่างกันก่อน โอ้ คันนี้นะคะ เสริมแหนบมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นโช้คบรรทุกนะ แล้วก็ยางอะไหล่ครบเลย คันนี้ลูกค้าซื้อไปนะคะ ใช้งานได้เลย ภายในตู้นะคะอ่ะสภาพก็ยังดีอยู่นะ คันนี้มีการใช้งานมาบ้างนะคะ ลูกค้าซื้อไปก็ใช้งานได้ปกติเลย ตู้ค่อนข้างสูงเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้า คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด ENTRY นะคะ เครื่องยนต์รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่มีไฟไหม้มานะคะ แต้มสีอยู่ครบทุกจุดนะคะ น็อตอยู่ครบทุกตัวเลยอ่ะเครื่อง สองจุดแปด นะคะ คันนี้เหลือๆเลย มากันถึงราคา คันนี้ราคานะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าซื้อไปก็ใช้ทำงานนะคะ ทำธุรกิจต่อยอดได้เลย เพราะว่าเราติดตู้พร้อมใช้ให้แล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ